สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเฉลย Sentence Completion ข้อที่ 18 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตรง Sentence Completion ข้อที่ 18 เนี่ยนะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่า ตรงนี้เป็นประธานนะครับ แปลให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือ เขาพูดถึงโรคของโรคทั้ง 3 อย่างนะครับ ก็คือมี flu นะครับ diarrhea และ common cold นะครับ ซึ่งโรคทั้ง 3 อย่างนี้มันสามารถที่จะนำพาความตายมาสู่กลุ่มของเด็กๆได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่า แล้วใน choice ทั้ง 4 อันนี้เนี่ย ข้อไหนเหมาะสมที่สุดนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำก่อนเลยนะ ข้อแรกที่ควรจะตัดออกก่อนเลยก็คือ ข้อ 1 นะครับ ที่ควรตัดออกก่อนเลย ถามว่าเพราะอะไรครับ เพราะว่าข้อ 1 เนี่ย ความหมายมันแปลกจากข้ออื่นๆทั้งหมดเลย แล้วมันแตกต่างยังไง เดี๋ยวผมจะแปลให้ดูนะครับ ถ้าข้อ 1 มันถูกเลือกไปอยู่ในนั้น ก็จะแปลได้ว่า flu diarrhea และ common cold สามารถนำพาความตายมาสู่หมู่ของเด็กๆได้ ในกรณีที่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม ซึ่งมันแปลกไหมครับ ถามว่าถ้าได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม แล้วเด็กๆจะตายได้ยังไง ถูกต้องไหมครับ ข้อนี้ความหมายเลยแปลกที่สุดจากข้ออื่น จึงจำเป็นต้องตัดทิ้งเป็นข้อแรกเลยนะครับ เราก็จะมาดูกันต่อที่ข้อ 2 ว่า แล้วทำไมข้อ 2 ควรตัดออก แล้วมันผิดตรงไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นตรงคำว่า treating นี่ครับ มันผิดตรงนี้เลย แล้วก็คำว่า properly คำว่า treating กับ properly ในที่นี้จึงผิด ทุกคนเห็นไหมครับว่า มันเรียงสลับตำแหน่งกันอยู่ ทุกคนจะเห็นได้ว่าที่ข้ออื่นๆเนี่ย มันจะต้องเอา proper นะครับนำหน้า treat ก่อนเสมอ แต่ในที่นี้ตรงข้อ 2 มันกลับเอา proper ไปไว้ด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผิดที่ว่ามันสลับตำแหน่งกัน บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้าแล้วที่ถูกต้องควรจะเป็นยังไงนะครับสำหรับข้อ 2 นี่ผมเสริมให้นะครับ ก็คือจริงๆตรงนี้เนี่ยมันควรจะเป็น proper treatment ครับ ก็คือตรงคำว่า properly เนี่ย นอกจากจะต้องกลับไปอยู่ที่หน้า treat แล้ว ยังต้องตัด ly ออกด้วยนะครับ ให้เหลือแค่ proper และตรงคำว่า treating เนี่ย เมื่อกลับไปอยู่ด้านหลังคำว่า proper แล้ว ก็ต้องตัด ing ออก แล้วเปลี่ยนรูปมันเป็น treatment แทนนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อนี้จึงผิดครับ โอเค ทวนกันอีกรอบนะครับ ข้อ 1 ผิดเพราะอะไรเอ่ย ผิดเพราะความหมายไม่สอดคล้องกับประโยคคำถามนะครับ ข้อ 2 ผิดเพราะอะไรเอ่ย ผิดเพราะคำศัพท์เรียงตำแหน่งกันผิดนะครับ และรูปของมันที่ควรจะอยู่ในตำแหน่งนั้นๆ ก็ผิดด้วย ต้องทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ฉะนั้นข้อ 2 จึงผิด เราก็มาดูข้อ 4 กันนะครับว่า แล้วข้อ 4 เนี่ยผิดยังไง ข้อ 4 ผิดนิดเดียวเองครับ ตรงนี้ why ว่าทำไม why จึงไม่เหมาะที่จะใช้ในสถานการณ์แบบนี้ เหตุผลคือ why เนี่ยมันควรจะใช้ในสถานการณ์ที่ในเชิงเปรียบเทียบนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการพูดเชิงเปรียบเทียบนะครับ แต่เป็นการพูดเชิงให้เหตุผลว่าถ้าไม่ทำแบบนั้น ถ้าไม่ทำแบบนี้ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ why จึงไม่เหมาะสมที่จะใช้ในที่นี้ เหตุผลก็คือ เหมาะที่จะใช้ในเชิงเปรียบเทียบมากกว่านะครับ ฉะนั้นข้อ 4 จึงถูกตัดออกไปนะครับ ก็จะเหลือเพียงข้อที่ 3 เพียงข้อเดียวนะครับ ที่เหมาะสมที่สุดนะครับ เพราะว่าทุกคนเห็นไหมว่าความหมายของมันก็สอดคล้องกับประโยคที่เป็นคำถาม ถามว่าสอดคล้องยังไง โอเค เดี๋ยวผมแปลให้ฟังนะครับ Flu diarrhea และ common cold โรคภัยทั้ง 3 อย่างนี้นะครับ สามารถที่จะนำความตายมาสู่หมู่เด็กๆได้นะครับ ถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม ตรงนี้ make sense กว่าไหมครับ ก็คือมันเป็นเหตุเป็นผลกันอยู่ว่า ถ้าเด็กๆเหล่านี้ไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสมหรือดีพอนะครับ ก็อาจจะตายได้ด้วยโรค flu diarrhea และ common cold นะครับ แต่ตรงนี้ผมอยากจะเพิ่มอีกอย่างหนึ่ง เผื่อใครไม่ทันสังเกตนะครับ ตรงนี้เนี่ย <coughs> ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่า ตรง if not เนี่ย มันควรจะมีคำว่า they are แทรกอยู่นะครับ ถ้าเป็นรูปเต็มแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดู ปุ๊บ แบบนี้นะครับ They are นะครับ ก็คือมันควรจะเป็น if they are not properly treated นะครับ ในรูปแบบที่เป็นเวอร์ชันเต็มนะครับ แต่ในที่นี้เขาต้องการย่อมันก็เลยเป็นว่า if not properly treated แทนนะครับ โอเค ตรงนี้ก็คือเขาละไว้ในฐานที่เข้าใจ แต่ว่าเผื่อบางคนยังไม่รู้ตรงนี้นะครับ ผมก็เลยอธิบายเพิ่มเติมให้ฟัง โอเค ฉะนั้นข้อนี้นะครับ ตอบข้อ 3 นะครับ